ทุกท่าน
Active City Stop
ไปพบกับเทคโนโลยีในอนาคตของเราเลยครับเรียนเชิญครับผมทางด้านนี้ครับ
ง่ายๆตรงตัวเลยครับ Active ระบบความปลอดภัยของรถมีสอง ประเภทหลักๆ ทุกยี่ห้อครับ Active คือป้องกันก่อนเกิด
อืม
นะครับ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำการการเลื่อนถลายทั้งหมดนี่คือ Active Passive คือถ้าเกิดพี่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย ช่วยเราได้นี่คือ Passive อย่างเช่น Airbag
ขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
ปะทะแล้วเกิดแล้วก็คือมัน save เรา นี่คือ Passive นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ Active ก็คือ ช่วยเรื่องของการลืมเตือนเรานะครับ ตัวนี้ก็คือ City Stop มันทำงานโดยการที่มันจะเบรกในระยะ เริ่มทำงานตอนระยะประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ความเร็วที่แนะนำไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเกินมันทำงานนะครับ แต่ด้วยความเร็วของมันเนี่ย บางครั้งเนี่ย ไม่ใช่บางครั้ง ทุกครั้งเนี่ย มันจะปะทะก่อนที่จะหยุดได้งั้นเนี่ย
อืม
สามสิบ ความเร็ว สามสิบ เนี่ย มั่นใจแน่นอนว่าไม่ปะทะแน่นอนนะครับในความเร็วนี้ สิ่งที่เป็นข้อจำกัดของมันก็คือ พื้นผิวต้อง reflect กับเรา เพราะว่าตัวนี้มันยิงสัญญาณที่เป็นอินฟราเรดออกไป สะท้อนกลับมาถึงจะทำงาน อย่างเช่นกำแพงที่เป็นปูนมันไม่ทำงานนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีการ reflect กลับมา อย่างแรกนะครับ
อืม
อย่างที่สองคือ
อืม
อ่า หน้าตัด ถ้าเกิดเป็นคน ถ้าอยู่ไม่ตรงเซ็นเซอร์เนี่ย มันก็จะไม่ทำงานนะครับ
อืม
นะครับ แล้วแต่สิ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นรถ เป็นที่มี reflect ทำงานแน่นอน
ค่ะ
นะครับ สิ่งที่พี่จะต้องทำนะครับ ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย ไหลไปเลยครับ มันจะทำงานเองตอนระยะที่ผมบอกครับ คือ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ พอมันเบรกเสร็จปุ๊บ มันจะหยุดทันทีด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ แต่ว่ามันจะเคลื่อนตัวไปข้างหน้า เพราะเราเข้าเกียร์ D อยู่
อ๋อ
นะครับ ง่ายๆผมพูดคำๆโทษพี่เข้าเกียร์ว่างไหลไปเรื่อยๆ มันไม่ทำงานแล้วก็จะหยุดเลย เพราะว่ามันมีเกียร์ว่างนะครับ งั้นเนี่ยตราบใดที่รถคันนี้สตาร์ทอยู่ทำงานตลอดเวลา ปรับแต่งไม่ได้นะครับ พร้อมเท่านี้ นะครับ เข้าใจไหมโอเคพร้อมแล้วครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ก็คือให้ปล่อยไหลอย่างเดียว
ครับผม ไหลเลยก็ได้ครับ หรือเติมคันเร่งนิดนึงก็ได้ครับให้มันไปเรื่อยๆ
หรือว่า เติมกันนิดนึงเนาะโอเค
ว่าทำงานอยู่แล้ว พอมันเบรกเสร็จปุ๊บพี่ลืม
แน่ใจนะว่าไม่ทะลุไปนะ
คือถ้าสมมุติรู้ มันเริ่มเบรกหน่วงๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
มันไม่เบรกหน่วง มันเบรกเลย
มันเบรกเลยหยุดปุ๊บเราก็ต้องเหยียบ
พี่เอางี้ลองนี้ก็ได้ครับ มันเบรกหยุดปุ๊บพี่ยังไม่ต้องแตะนะ รอมันเคลื่อนตัวอีกทีนึง พี่จะได้รู้ระยะเวลาของการหน่วงของมันว่านานเท่าไหร่
โอเค
นะครับ เพราะมันไม่พุ่งอยู่แล้ว
ได้
พร้อมนะครับโอ
ค่ะ
เฮ้ยแอนจะไป
เค
พุ่งชนเขานะ
สู้ตาย
โอเคอ่ะลองดูนะครับ ลองดูกันอ่ะ
เชิญครับ
อ่ะแอนขับประมาณสามสิบนะ
<laughs> ห้าสิบเลยได้ไหม
อ่ะ อ่ะลองดูลองดูหัวจะทิ่มไหม
ติดทะลุนะครับ
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
อันนี้พี่เบรกก่อนนะ
โอ้โอ้โอ้
มันก็จะ ไม่ทำงานไม่เป็นไรครับ
กลัวไง
ถ้าเกิดเราเบรกก่อน
นี่เจ็ดสิบ
แล้วเบรกทำไมเราให้ระบบทำงานสิเออ
ไม่เป็นไรครับ ถอยหลังได้มันจะยังไม่ชิน
คือมันชนได้ใช่ไหมเนี่ย
ชนได้ครับ ชนได้ มันเป็นไวนิลเฉยๆอ่าได้
เอาขอถอยใหม่
แล้วจะเบรกทำไมเรา
ครับ
ไม่ก็เห็นแล้วมันไม่
ซ้อมซ้อม
ดูแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
ดูแล้วมันไม่เห็นจะไอ้นี่เลย
เอาใหม่อ่ะ
อ่ะ
อีกนิดนึงก็ได้ครับพี่
อีกที่หนึ่งให้ชาร์จหน่อย
อ่าให้ ให้เดี๋ยวมี มีมาเชลครับบอกนะครับ โอเค ไปเลยครับ ไปได้เลย
เที่ยวนี้ไม่ต้องแตะเบรกนะจ๊ะที่รัก
ไปได้เลยครับ
กลัวไง
ธรรมชาติครับ มันเป็น มันเป็นสัญชาตญาณของคน
อ่ะ
เอ๊ะครับโอเคเริ่มครับเข้าดีได้เลย
อ่ะมันไม่บ่อยไร
เชิญเลยครับ
เหยียบไปหน่อยนึงอยากรู้ เหยียบสักสามสิบอ่ะ
เฮ้ย
แล้วเธอก็ปล่อยปล่อยคันเร่งไง
ไม่ได้
ปล่อยคันเร่งดิ
ปล่อยแล้วนี่ไง
อ่าอ่าโอ
อ่าโอเค
อ่า
เคเห็นไหม
เห็นไหมเครื่องตัว
อ่า
อืม
ตอบพร้อมเข้าเกียร์ดีนะครับนี่คือวิธีการทำงานของมันนะเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเพราะว่ามันทำงานได้จริงแล้วมันเบรกได้จริงไม่ใช่ว่าเบรกอักนิดหนึ่งคือมันเบรกจนอยู่เลยจน
อ๋ อ
ค่ะ
แน่นอนเราตกใจแน่นอน
อืม
ใช่ใช่
หรือหลับใจอะไรก็แล้วแต่มันทำงานแน่นอนครับ
อืม อ๋อ
นี่อย่างนี้คือมันทำทุกความเร็ว
แล้วข้างหลังมีเซ็นเซอร์ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับอ๋อโอเคได้ครับขอบคุณครับ
ทุกอย่างต้องเบรกเองนะครับโอเค ถอยหลังได้เลยครับ
ได้